เอ่อเรื่องนี้นั้นต้องบอกว่าเกิดขึ้นประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาณเมรุที่เผาศพวัดหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการที่จะมาสร้างกระแสทำให้ผู้ที่ฟังนั้น คิดว่าวัดแห่งนี้นั้นมีผีที่ดุ เพราะเมื่อไปไถ่ถามถึงคนในพื้นที่เขาก็อยู่กันปกติสุขดีไม่ได้มีอะไร ไม่มีใครไปพบเจอเข้ากับวิญญาณใดๆ หรือว่าก่อนหน้านี้ที่พวกผมไปก็ยังไม่เคยมีใคร ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ชวนขนหัวลุก หากจะมีก็คงจะมีแต่พวกผมนี่แหละ ที่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรแปลงๆแล้วก็โดนดีเข้าหรือไม่ ก็เลยไม่อยากที่จะเอ่ยชื่อว่าเป็นวัดแห่งใด เรื่องนั้นก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งผมก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนในสมัยที่ยังคงเรียนอยู่ชั้นมัธยม เพื่อนคนนี้นั้นชื่อว่าเบง เขาได้โทรมาบอกบุญว่าตนเองกำลังจะบวชเป็นพระที่วัดแห่งนี้ในจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเบง เมื่อทราบข่าวดังนั้นผมแล้วก็เพื่อนๆอีกห้าคน ซึ่งก็มีสุ ทา เอฟ ตี ออฟ ได้นัดกันเพื่อที่จะไปร่วมอนุโมทนาบุญในงานอุปสมบทในครั้งนี้ด้วย เราทั้งหมดหกคนเมื่อรู้ถึงเส้นทางการเดินทางแล้วจึงได้ซื้อตั๋วออกเดินทาง โดยไปกันทางรถโดยสารประจำทางชั้นสาม เริ่มต้นเดินทางตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้า ตามสไตล์ของรถโดยสารชั้นสามที่วิ่งไปแบบเรื่อยๆแล้วก็จอดอยู่ทุกป้าย กว่าจะไปถึงที่อู่จอดรถในตัวเมืองก็เกือบจะห้าโมงเย็นแล้ว หลังจากนั้นพวกเราจึงได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังแบงค์ ที่มารอรับเราอยู่ที่รถกระบะ เพื่อที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านที่ตั้งของวัดแห่งนี้ ที่แบงค์นั้นจะบวช หมู่บ้านนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกับหมู่บ้านตามต่างจังหวัดทั่วๆไปก็คือส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้ใต้ถุนก็จะยกพื้นสูง หรือว่าบางหลังก็จะมีลักษณะเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ประมาณนี้ เมื่อถึงที่บ้านที่จัดงาน พวกเราก็ได้ลงมาจากรถและก็ได้รับการต้อนรับจากบรรดาญาติพี่น้องของแบงค์เป็นอย่างดี แล้วก็ได้พักผ่อนตามอัธยาศัย พอตกตอนเย็นก็ได้กินข้าวกัน พอไปกินข้าวกันเสร็จน้าต้อยซึ่งก็เป็นน้าของแบงค์ ก็เดินถือเบียร์มาสองขวด แล้วก็ได้วางลงตรงแคร่หน้าบ้าน พร้อมกับออกปากชวนพวกเราให้ไปร่วมดื่มด้วยกัน เป็นธรรมดาของวัยรุ่นอย่างพวกผมในตอนนั้น คือเรื่องของเหล้าเบียร์นั้นก็มักจะต้องดื่มกันในงานบุญหรือว่างานเทศกาลต่างๆเราทั้งหกคนรวมกับน้าต้อย ก็ได้นั่งวง ดื่มเหล้าเบียร์กันอย่างออกรสออกชาติ เมื่อหมดแล้วก็ไปเอามาเพิ่มจนสักประมาณสามทุ่ม ปรากฏว่าเบียร์ที่เตรียมมานั้นก็หมด ทีแรกพวกเราก็กล่าวว่าจะหยุดดื่มกันแล้ว เพราะว่าหลายคนก็เริ่มมีอาการเมากันมากแล้ว แต่ยังไม่ทันใด น้าต้อยนั้นตะโกนเสียงดังมาด้วยความเมาว่าหลานเบียร์ที่นี่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินกันต่อที่วัด พอได้ยินน้าต้อยพูดแบบนี้พวกเราก็เกรงใจ ก็เลยต้องพากันเดินตามน้าต้อยตรงไปยังที่วัด ซึ่งก็อยู่ห่างจากบ้านประมาณ สามถึงสี่ กิโลได้ไม่ได้ไกลมากนัก พอเดินไปถึงที่วัด น้าต้อยก็เดินตรงไปที่ใต้ถุนศาลาการประเรียน เพื่อที่จะไปหยิบเบียร์จากตู้แช่น้ำแข็งที่วางจัดเตรียมเอาไว้สำหรับงานในวันพรุ่งนี้ ส่วนพวกเราก็ยืนรอกันอยู่ตรงลาน ซึ่งก็เป็นลานโล่งๆบริเวณวัด ยืนอยู่สักครู่หนึ่ง ผมนั้นเหลือบไปเห็นเพิงพักคล้ายๆกับศาลาซึ่งก็มีหลังคา อยู่ทางซ้ายมือ พอดีตรงนั้นมันมีเสื่อปูอยู่ที่ตรงลานด้วย ก็เลยพากันเดินตรงเข้าไปนั่งล้อมวงรอกัน พอน้าต้อยมาถึงก็ได้บรรเลงแล้วก็ดื่มกินกันต่อ ทั้งร้องเพลงเคาะขวดเบียร์ พูดแซวเรื่องโน้นเรื่องนี้กันเรื่อยเปื่อย จนเวลานั้นผ่านไปสักประมาณเที่ยงคืนเห็นจะได้ ระหว่างที่คุยกันอย่างสนุกสนานออกรสออกชาติกันอยู่นี้ จู่ๆมันก็มีลมหนาวพัดมาดังวูบ ทำเอาพวกเราทุกคนนั้นหยุดชะงักกันครู่ใหญ่โดยอัตโนมัติ มองหน้ากันไปแบบเลิ่กลั่กทำอะไรก็ไม่ถูก จากที่เมาๆอยู่มันเหมือนกับจะส่างเมาเลยก็ว่าได้ แต่สักพักก็ไม่ได้สนใจก็ร้องรำทำเพลงเคาะขวดกันต่อไป ผมยังจำได้ดีว่าพอร้องถึงเพลงกัญชาของวงคาราบาว ไอ้ท่อนที่ว่าช่วยชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจ ให้ร้ายแก่ตัวเราเอง สักครู่เดียวเท่านั้น ผมรู้สึกเหมือนกับไหล่ซ้ายของผมนั้น ขนลุกไล่ไปเรื่อยๆไปจนถึงต้นแขน แล้วก็รู้สึกว่ามีคนนั้นนั่งอยู่ เยื้องข้างหลัง ไม่ทันใดผมก็เหลือบไปมองด้วยหางตา ก็เห็นเหมือนกับเงาของผู้ชายรูปร่างผอม กำลังนั่งยองๆปรบมือตามจังหวะไปด้วย ลักษณะเหมือนกับตบมือแล้วก็ร้องรำทำเพลงพร้อมกับพวกเรา ตอนนั้นต้องบอกว่าตกใจเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่อยากจะทำให้เพื่อนนั้นตื่นกลัวก็เลยฝืนทนนั่งอยู่แล้วก็กระดกแก้วเบียร์ดื่มไปเรื่อยๆให้เมาให้มากที่สุด พอเวลาผ่านไปได้สักระยะหนึ่งทุกคนนั้นเมาปลิ้น ทากับผมนั้นนอนกลิ้งกันอยู่บนเสื่อ สุตีอบเอฟแล้วก็นาต้อย ก็พากันลากสังขารของตนเองนั้นไปนอนที่แคร่ใต้ศาลาการประเรียน ประมาณสักตีห้าเสียงเพลงของงานบวชนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่ ปลุกให้เราทุกคนนั้นตื่นขึ้นมา ผมตื่นขึ้นมาทั้งๆที่ยังไม่ได้ส่างเมา พอลุกขึ้นมา มานั่งตั้งสติได้สักครู่ก่อนที่จะลุกขึ้นยืน พอหันไปเห็นด้านหลังของผม ก็ทำเอาผมนั้นส่างเมาในทันที ภาพที่เห็นก็คือเมรุเผาศพ ซึ่งก็ห่างจากเพลิงศาลาโล่งๆที่ผมนั้นยืนอยู่ไม่ถึงยี่สิบเมตร ผมนั้นตกใจมาก จึงพอหันไปหาไอ้ทา ท่าทางของมันเองก็ตกใจไม่แพ้กับผม ผมกับไอ้ทาจึงรีบพากันเดินไปหาเพื่อนอีกสี่คนพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าเฮ้ย เมื่อวานเรากินเหล้ากันอยู่ที่หน้าเมรุเหรอวะ ทุกคนนั้นมองหน้ากันแล้วก็พยักหน้าพร้อมกัน แปลกจริงๆคือเมื่อคืนทำไมเราทั้งหมดไม่มีใครเห็นเลยว่าหลังเพิงศาลาเป็นเมรุ อย่างไม่ทันไรไอ้ถามันก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อคืนนั้นผีแม่งมาแดกเหล้าร้องเพลงกับเราด้วย ไอออนเมื่อคืนหลังมึงนั้นมีผีนั่งขัดสมาธิแล้วก็นั่งยองๆอยู่สองตน ด้านหลังไอ้ตีนั้นก็มีอีกสอง ผมหันไปที่นาต้อย แกยังไม่ได้สติยังคงนอนสลบอยู่ มีแต่พวกเราทุกคนที่ส่างเมาในทันที เรามองหน้ากันพร้อมกับพยักหน้าตอบรับกันเหมือนจะบอกกันว่า พวกเราทั้งหกคน ต่างเห็นกันหมดเลย ผมจึงได้บอกกับทุกคนว่าเฮ้ยไม่ต้องเล่าให้ใครฟังนะ หลังจากที่เสร็จงานไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ไม่บอกแม้กระทั่งไอ้แบงค์เจ้าของงาน ได้เก็บเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็จำขึ้นใจว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ถือว่าวิญญาณที่มาร่วมวงกับเรานั้นยังปราณีกับพวกเรามาก ที่แกมาล้อมวงด้วยไม่ได้มาทำอะไรที่ทำให้เรานั้นช็อกมากไปกว่านี้